นี่แหละครับกับข้าวโอ้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย มึงดูมึงดู ชึบชึบชึบ
วันนี้มีขนมจีนด้วย
โอเค
ชม ห้าบาทพริก
เออ
ซื้อพริกต่างหาก
ครับนี่คือกัน
พริกอึดนะปีปีนี้ปีพริกพริกให้อึดไปให้กินดี
ครับ เรา เออ <laughs> ให้กินหลายวะเนี่ย
เออกินละ แต่ไปกินสิบบาทสิบบาทก็ ว่าได้หลายแล้วเนาะ
ครับ
เอาพริกอีกห้าบาทนะโอ้
อืม <laughs> ข้าวแกงราคายี่สิบห้าบาทเด้อพี่น้อง อยู่ริมทาง ลุงหมูยายป้อมมากินประจำครับ กับข้าวแซ่บๆคนหลายพร้อมครับพี่น้อง คนนั่งเต็มข้างหลังเลย โซกันเรื่องยายป้อมกินบักพริก <laughs> แต่แนวเป็นตาแซ่บครับคุณผู้ชม เอากินเข้าไป แซ่บบ่ยายป้อม <laughs> เบิ่งอันนี้เล่า เบิดเอ็นแซนเลยพี่น้องเลย <laughs> พอแล้วกินคักอีหลี คนพยายามจะมากหลายบักพริก ทางบ่ย้าน
มันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
เห็น เห็นว่างเต็มโต๊ะจังซี่พี่น้อง ราคาบ่แพงนะครับเด้อเดี๋ยวตอนคิดเงิน ลุงหมูจะถ่ายทำให้เบิ่ง <laughs> ว่าราคาเท่าใดครับ อาหารสี่อย่างกับข้าวอีกสองจาน ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง ว่าสิขนาดใด ตอนนี้ปล่อยให้ยายป้อมคนสวยเรากินก่อนครับ ลุงหมูก็กินได้แต่อันนี้แหละพี่น้อง ลุงหมูกินได้แต่อันนี้ <laughs> เพราะตอนเช้าๆนี่กินเผ็ดบ่ได้ครับ เป็นกล้องวูบวาบวูบวาบจังใดบ่เว้ย ของเราบ่ ตักใส่อีกแล้วอ้วน อ้วนเอาให้เบิดเกลี้ยงอีหลีนะพี่น้องเอ้ย
มาหมดแล้ว
เออเราสอนเอาเบิดเลยอ้วนดู กับข้าวเรา มันสิอยู่ริมถนนพี่น้อง มันก็จะมีเสียงรถ นี่แน่เนาะครับเนาะย้อนย้อนแสงพร้อม นี่แหละครับ ข้าวแกงยี่สิบห้าบาท มากินเด้อทางออกหนองคายเด้อครับทางออกหนองคายบายพาส ติดกันครับดูโฮมครับสถานีข้าวแกง ติดกันครับดูโฮมครับฝั่งขาเข้าบนฝั่งขาออกครับ ลุงหมูกับกาแฟซะก่อน มาแรกๆพ่อเราถามว่าสิพากันกินเบิดจะบอกกับข้าวหลายปานนั้น <laughs> เบิดคือเก่าครับ <laughs> กับยายป้อม
สองคนหิวข้าวสี่อย่าง
สองคนกับข้าวสี่อย่างกินจั่งซี้ตลอดครับพี่น้องกินให้อิ่มนะลุงหมูสโลแกนลุงหมูคือกินให้อิ่มแล้วก็หาเฮ็ดงาน มันบ่กล้าทุกข์ญ้อนกินดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่นบ่ยาย บ่มีเหลือเด้อครับนี่เด้อกินแบบนี้บ่มีเหลือครับเบิดคือเก่า ตอนนี้มีรถมาจอดเต็มอยู่ครับ รถมาจอด มามากินข้าวเช้านำกันครับ เดี๋ยวลุงหมูสิกินก่อนได้อบาทนี่ เบิดเรียบร้อยแล้วพี่น้องทุกอย่าง ทุกอย่างเบ็ดเสร็จทุกอย่างเลยครับเกลี้ยงคึกเลย <laughs> มาฟังมาฟังราคาได้พี่น้องให้บาทนี่ <laughs> จักบาท
ร้อยสี่สิบ
เฮ้ย มันมีกาแฟพร้อมเด้ สิบบาท
หาแม่เลิก
เออเดี๋ยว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  เมื่อกี้ว่าเท่าใดก่อนแม่
ร่วมกับแฟนหรอบ่
มันมีกาแฟพร้อมครับผมเป็นร้อยห้าสิบบาทครับผม นั่นพี่น้องเห็นปะร้อยสี่สิบบาทรวมกาแฟลุงหมูพร้อมแก้วหนึ่งเป็นร้อยห้าสิบบาทครับ บ่แพงครับพี่น้องมามากินเด้อมากินเด้อทางเขา ใบพัดครับผมเอ้ยบ่แม่นใบพัดเอ่อขาเข้าครับผม ทางออกมาดูโฮมพี่ล่ะ
ข้าวอุดร
ครับผมทางเข้าอุดรมาจากอุดรหนองคายนะพี่น้องเด้อ เกลี้ยงคือครับกับข้าวแซ่บยี่สิบห้าบาทเอง นะครับเบิ่งเบิ่งคนมากพุ่นน่ะ ถือว่าโอเคนะครับเนาะ เอามื้อนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ